เฮ็ดจักพูด
สบายดี เฮ็ด 17 พูด
17 พูด
พูดละ 200,000.
ດຽວຖ້າເບິ່ງນຳເດທຸກຄົນເອີຍ ວ່າມັນຊິຫຼາຍສ່ຳເລີ.
ຫຼາຍດອກ.
ເຈຊິຖ້າເພິ່ນກະປະຮອດອັນ
ສະບາຍດີ.
ເຂົ້າປຸ້ນໄດ້ມື້ນີ້ໄດ້.
ເຂົາຈະລໍຂາຍມື້ນີ້.
ຫຼາຍເຕີບ.
ຜູ້ໃດຈັບພູດ.
ດຽວຈະໄດ້ເມືອປັນເດອີກບ່ອນນີ້ນະ.
ປັນເດ
ໄປ ຈະໄດ້ເມືອເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ທັກທາຍສະບາຍດີ ແລ້ວກະສະຫວັດດີ FC ທ່ານທີ່ຕາມຮັບຊົມ. ມື້ນີ້ກະຍາມເຊົ້າທຸກຄົນເອີຍ ກະບໍ່ໄດ້ອອກໄປທາງເລີຍໄດ໋ ຢູ່ເຮືອນ ແລ້ວກະວ່າຊິໄປເອົາຊີ້ນໂງ່ມື້ນີ້ນະ.
ມາ
ເຂົາຂ້າໂງ່ທຸກຄົນເອີຍ. ດຽວໃນເລື່ອງການຕິດຕາມໄປເບິ່ງນຳເດວ່າມັນຊິໃຫຍ່ສ່ຳເລີນະໂງ່ກະ ເພາະວ່າພູດໜຶ່ງ 200,000 ເອົາກັບເຂົາເຈົ້ານະ.
ເອົາດີ.
ຊິໄດ້ຂີ່ລົດຈັກໄປທຸກຄົນເອີຍ ເຂົາຄາຢູ່ໜ້າພຸ້ນ. ຄາຢູ່ໜ້າບ່າວມ່ອນເພິ່ນທຸກຄົນເອີຍ ບ່າວມ່ອນເພິ່ນຄາມື້ນີ້ນະ. ເຂົາໄປຫຼາຍຄົນແລ້ວເນາະ ສອນເພິ່ນວ່າເຂົາໄປຫຼາຍຄົນແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ຈັກຫຼາຍຊ່ຳເລີຍເນາະ. ຕອນນີ້ກໍອອກມາຮອດໜ້າເພິ່ນທຸກຄົນເອີຍ. ໂງ່ກໍຫຼາຍໂຕ ຫຼືຈັກເພິ່ນຊິຂ້າໂຕເລີ. ຕອນນີ້ມາຮອດໜ້າເພິ່ນລະ. ໂອ້ ເຮັດຈັກພູດ?
ສະບາຍດີ ເຮັດ 17 ພູດ.
17 ພູດ.
ພູດລະ 200,000.
ດຽວຖ້າເບິ່ງນຳເດທຸກຄົນເອີຍ ວ່າມັນຊິຫຼາຍສ່ຳເລີ.
ຫຼາຍດອກ.
ເຈຊິຖ້າເພິ່ນກະປະຮອດອັນ
ສະບາຍດີ.
ເຂົ້າປຸ້ນໄດ້ມື້ນີ້ໄດ້.
ເຂົາຈະລໍຂາຍມື້ນີ້.
ເລາະຂາຍພີ້ບໍ່?
ເຂົາຈະລໍຂາຍ ຈະລໍຂາຍ ເຊວໄປເຊວກຳໄລຕົກເຄິ່ງແລ້ວ.
ເຕັມໂດຍ ແຕ່ຄ່ອຍບໍ່ລົງເຈົ້າງັບພາດເຕັມໂດຍ.
ຄືເຂົາແນ່
ໂງ່ກະຊິໄດ້ໂຄຢູ່ພຸ້ນແຫຼະທຸກຄົນເອີຍ ແຄມໜອງພຸ້ນ. ຕອນນີ້ມາເຜົາໂງ່ທຸກຄົນເອີຍ ເຜົາຢູ່ແຄມໜອງນີ້ ຄົນມີຫຼາຍໄປເລີຍນະ ມາ
ຕຶງເຫຼົ້າເຂົ້າໄປເບິດຫຼາຍແລ້ວຮະ ເອົາພາກັນຢາກຫາມ ແລ້ວບໍ່ເອົາອີກ ລົດໄຖບໍ່ແລ້ວ ພັນລະເອະລະເອດ ໂອກເອກໂອກເອກ ແລ້ວເພິ່ນກໍລຸງຕາບໍ່.
ຕອນນີ້ຈີ່ແລ້ວ ຊິໄດ້ອອກມາໃສ່ໂພດທຸກຄົນເອີຍ.
ແລ້ວງົວມາຮອດອອກພັນສາ
ມັນບ່ອນເງິນເຈົ້າຊິເຮແລ້ວຢູ່ຊ່ວງນັ້ນນະ.
ໄດ້ເງິນນຳໝູ່ຈັກເທື່ອ.
ຈີ່ແລ້ວ ແລ້ວເຂົາໄປຢູ່ປ່າທຸກຄົນ ຈີ່ຫຼືວ່າເຜົາອະ.
ໂອ້ ຢາກເລົ່າດິ ມາ.
คนก็เริ่มมาหลายละ อาจจะพูดบ่คน
พูดนึง
เอาพูดนึง
มีลายเนาะ
เมื่อเร็วนะ อีกงหูซอกวะ เมื่อเด็กพี่แท้เสียงกันเดียว
อีดอนนั่งเฝ้าอยู่อาเชื่อก็ไปนำ
เอาอีดอนเอาตื้มอีก
บ่ได้
โอ้ย แทงผู้เจ้าละบัดนี้
อ้าวปัดมือเจ้าของตื้มแล้วมันน้อย
ถือมาอยู่ด้วย
อ๋อกันน้อยก็เอา
ถือว่าอยู่บ่ใช่แล้วเอาบักด้วยพี่ไปเลย <laughs> โซนั่นเฮ็ดไปให้โซเลยสิ ไปกิน
ในความมอนนี่เนาะ
ดัดคนเลย
เจงเต็งเจงเจง น่าจะเสียงดี อันนั้นเลยเราน่ะ เฮ็ดเป็นตอนเลยบัดนี้
ลองสดนี่บ่
จักพูด
เอาเลย
อ้ายน่ะเป็นคนบ้านนอก
คนร้องเพลงร้อง มันมอดเป็นไปเลย โลนละ
ร้องเพลง
คนบ้านนอก
เป็นคนบ้านนอกมันก็ถึกเลยเด้ประเทศ
ผมบอกอยู่คนบ้านนอก
ว่านี้ เนี่ยข้าวดินของเขานะพาดเดินกัน เขายึดเบปงนึงกับตื่มเราแล้วโอ้ กิเลสพบโลดไม่จะเล็ดเลย ซ้ำกิเลสโลดยาง
ยางไวโพดป่ะ
พยายาม
บ่ได้แล้วขอน้ำละลาย
กินแล้วกินไม่ได้
เกิดก็มีในที่เพลงนั่นเลย
นายดีทุกอย่างยังเรา
ขึ้นรอบก่อนพอละ
พอตีบอกพอของปลาไซกับ
ไปอยู่
เอาทั้งมุมเดียวบ้าง
ยองที่ไม่ตั้งงาน
ฮะ
พอตีบอกว่าของปลาไซกับ
ควันอะไรเนาะ
น้ำตี3 ปีนะ
บอกได้บอกว่า
จะมากินยองกัน
เจ้าว่านนี้ลีลาอยู่
เฮ้ยได้ลุง เฮ้ยได้เด้เอาไม่ชดาเด้ไม่ชดาพอดีหรอวะ
แม่จุดามันก็ปั่นปูปัญญามัน
เอาน้ำค้อยก็ได้จำเอา200,000นะก็ให้มันฮอดปูฮอดหญ้านะกูว่า
มันแต่ง
เฮ้ยปั่นไอ้ตีหันตีนี้ได้บางคนเดี๋ยวตัวมันมีแห้ง
ลงกำนู่นแหละแต่ตะนวลมันก็ยังนอนน้ำทาง
มาเฮ้ยกูจะเอาลง
อันจริงมันก็บ่อยากนอนคือกันแหละเพื่ออยากนอนน้ำทาง
กูก็เมยนอนเขามีแห้ง นอนแล้ว
ตอนนี้ก็ซอยแล้วแล้วทุกคนเลย ปั่นพูดได้ไหมนี่ จ่ายกระดูกก่อน
เชื่ออีกบัดนี้ เครื่องในมันมีเพิ่นเลยในไหนี่
เครื่องในไส้
เฮีย
โอ้ฮิตอเพมันเนาะ
ว่าไม่เอาแล้วก็ไม่เอา
โคเพตั้งหน้า
ได้
หัวใจ ยังใส่ครับ ตับ
ไม่
ฮะ
เยอะนะ
มา
โอเคพังว่าจะได้เดินหัวบอก
ปันโพนบอก
แง่มันนั่นแหละ
ของพีบันนี้เนาะเพื่อเอาหน่อยเราพอต้องไม่
มันสิบ่พอได้17เด้
เด้อถุงก็ได้ช่วยลายเด้อ
18
นี่เนาะ
ลำคืนเอาเนาะ
จังหลำถ้ามันเหลือกัน
จุ้ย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  ผู้เหลือก็ยิงจะมาจุ้ย
จุ้ยจังไง
จังว่าได้ได้ลำเอาขึ้นบ่ยักนี่บ่พอ
เก็บไปโลดถุงนึงมันลำขึ้น
โอ้ย ลำคืนก็ได้
เอาไหม
นี่เชื่อตื้มและลายใช่ไหมนะ อ๋อขับมาน้อยเอาน้ำมาตื้มเด้อเพราะทำไมเด้อ
ก็มีแต่ขี้จ้ะ
ขี้แหละฉันขาจะเอิ้นขี้พี่อ่ะบ่ซั่น
เขาไม่ว่าเพชรชื่อเนาะก็ขี้เพ
เอาขี้พี่อ่ะเขายังว่า
โหดไม่ได้เพราะทำไม
ฮะ
ทีมละ
โอ้ยปลาลุงเขากินอิ่มแล้วยังนอนหัวอยู่
โอ้ยเขาว่าจะนั้นอยู่ปั้นนะอยู่
โอ้ย
นั่นแล้ว ผ่านเป็กเพื่อนหากมาหลัง
คือเก้าไปน้อง
มาหลังก็คือพักกระดูกได้
โอ้พอมารุ่นหลังนี่ของแท้เลย เลย บายเลยเอาเงี้ยมาเงี้ยมาเงี้ยมา เงี้ยมาเลย
เย็นน้ำไอ้หน้าบ่ โอ้เพิ่นมักน้ำไอ้หน้าเลยทุกคนเลย
4 6 8
ตลอดได้เพิ่นได้บ่ได้ยาได้ เป็นทายาบัดเดียวคนได้
แม่นบ่
ก็ได้แปดก็ได้แปด
แล้วเอาไว้ให้แล้ว
หัวหน้าเป็นเอาได้เป็นหมอได้
คือกูเลยมึงว่า
ก็เลยมันคาบไปที่นี่นะจ๊ะนะ
ที่เลย
เอากระดูกตัวอื่นมาแทนเอา
กระดูกบ่
ตีนพันตาไพ่นั่นแรกเราดูที่พันนะ
มันอยู่แคบเนาะมาไปแต่มากินก่อนทุกคนเลย
มาคาบไปนั่นล่ะ
ข้าวไป ข้าวก็แห้งยังเลย
โอ้เอ็ดเพิ่นนี่ ข้าวตีนบ่
เอาตีน
โอ้ย ข้าวตีนโง่ทุกคนเลย เทเลอร์นี่นะ10,000
ซื้อเหล้า10,000ได้สองตีน
โอ้ยดีแล้วเจ้านะเขาซื้อ10,000ไม่ได้จักตีน
โยตีนน้อยๆนึงโง่น้อย
มาให้ลาย มามีชิ้นเลยมา มาในชิ้นขนาดมาเส้นมือง่ายทำอยู่แซ่บเลย
แล้วซีนมาได้
ปีก็มีแม่นี่
ตึ๊บไปเชื่อมัน
เอ็ดเปิดนักเผาแล้วบ่อยนะ หมายพูดก่อนละ
ปั่นโลปั่นปั่น
หมายก่อนเลิกลายละ
เฮ้
เอาได้
อยู่นี่เล่งอยู่
คิดอยู่บ่
เล่งอยู่
บ่เอาพูดเลยเดียวเขาย้ายลายพอละ
โอ้ประปันกับหมายพูดละ
กระดูกยังลายเลย
ชิ้นลายพอละพี่น้องพูดละ200,000กันเลย
เดี๋ยวลายแล้วค่อยว่าน้อยอยู่ไร
น้อยบ่
น้อยไหน
เบิ่งเรื่องท่านยายแล้วนั่น อ้าวคู่นี้กับยายแล้ว
ขายพอลงไม้ปัดคอ
โอ้พอทำไมมาหลับอีบ่บัดนี้
สมุนเอาก่อนกันยืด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 ปันไม่ปันไม่
ไข่ทิมก็ไปโลด
เอาต้นไทรไปแล้วหวานชาวหวานไม่เห็นคืนดอเห่า
เรื่องเลย
โยเอาแต่8 โมง 8 โมงตัวท่าน
ใช้โลดกันเนี่ยทำเดียวได้ ชีนมันช้ำก็ได้
ได้แบ่งลายมูเอาแล้ว คือเบียดเพื่อเขาเอา
เฮ้ยสอนเพิ่นเอาทุกคนเลย
เอา
แม่เอาแม่ แล้วเมื่อไร
คักแล้วบ่จะสอนดิ้วตาบังคักแล้วบ่
เอาเลยเอาเลย
มาปั่นแล้วแล้วเอาแล้ว
โอ้ยเพนะแม่มันลักอ้อมันน้อย
เอาใช้โดนเอาแม่เอาแม่
จาจีน่าคักแล้วบ่ขึ้นมา
โตมันจะคือนี่เขาปั่น
ปั่นพร้อมเลยสบายเนาะ
ป้าตัวน้อยอเหลียงคอยจะเอากองพิษล่ะ
เอาทอกออกเลยท่านมีไฟเอา
ชีนมันโลป้ายเลยยังว่าน้อยโลป้ายโลป้ายเลยเจ้าไล่ใส่กระดูกกระเดี่ยวจะไปเอามาด้านจะไม่ได้นี่จะมา
ทอกออกแล้วก็เอากองไม้เลยท่านมีไฟเอา
แม่ล่ะ
ชีนมันโลป้าย
มาอายามันเลย
แล้วแล้วค่อย
เจอยามาปั่นนี่
ไป
ตอนนี้ก็ชินก็เอาแล้วทุกคนเลย หลายเติบ เดี๋ยวจะได้เมื่อปั่นเดอีบอนนี่นะ
ปันเดียว
ไปจะได้เมื่อเลยทุกคนเลยโอ้โหปั่นเพิ่นยังก่อนแล้วปั่นนะ ตอนนี้ก็ถือว่าเอาชิ้นไปแล้วทุกคนเลย จะได้เมื่อเฮิรนก็วันนี้ เมื่อปั่นเดวอี ปั่นเดวกับแม่น้องแตนเพิ่น เอาสองคนนะพูดหนึ่งนะ เมาน้ำไม่น่าแล้วทุกคนเอ้ย มากอะมา สนับสนุนเขาประมาณ10,000นะซื้อเหล้า เดี๋ยวที่ได้มาเทาะซีนก็ทุกคนเลย โอ้ยมาแล้วก็ที่ได้ช่อยปันเดวอีกเพราะว่าที่ได้ตัด เครื่องทองมันเนาะ
อันนั้นแล้วตัดนะ แบ่งอีบันนี้เสือสองเธอละ
ส่งเธอแบ่งเลย
สองเธอแบ่งอะไร
ปันเดียว เฮาเดียวนะ เอาผู้เดียวก็คือว่าแล้วเงินบ่หลาย
งบน้อย
งบหน่อยเอาไปนี่แล้ว
ปันเดียวกิน
เสื้ออันนั้นนะเอามาอันนั้นนี่แบบนี้
กระโตก
อ่ะกระโต๊ะให้ บายแบบนี้
ยังไม่แล้วอำเภอไปละ กระดูกมันมีสองทอนอยู่บ่
เสื้อผ้า
บ่อันนั้นปั่นเอาก็ได้กระดูกมันนะมันไม่
ไปก็ได้บ่
อ่ะ
โอเคนะคะค่ะ
ปั่นอีรอบนี้ซื้อ แล้วจะโดนคนละคาบเนาะ
กินรอบเดียวยากนะ
กินรอบเดียวก็พอ เอาไหมเอากองเลยปั่นแล้วแล้วกัน
เพมัน
เพมันชื่อจอกมันบ่
ไปเจาะบ่
เอาเสื้อถุงยางบ่เอ้ย
ถุงยางจอกเลยนะ
ชื่อทุกอย่างเอาได้
จอก
จอกเหล้า
เดี๋ยววันนี้
ปั่นเดียวแล้วก็ได้ประมาณนี้ละ
มาปักเพมันทุกคนเลย รอบสุดท้ายแบบนี้นะ
เดี๋ยวน้องแกงจะได้เอาก็ ถือถุงยางมาเติม
เต็มบ่อถุงยาง
เชิญถอดใส่จอกนี่บ่
จอกก็จอกเราเมาอะไร
โอ้ เมาค่อยๆละ
ถือถุงยางก็ถึงเออ หลายตุ๊บ พอดีมือนี่กะ ซื้อน้ำไม่ลาย
อะไร
น้ำใส
เพื่อออกไปอันนั้นมาละ
เอาหมดอีละ
ท่ออ้อแล้วก็แบ่งอีกต่างหาก ท่ออ้อมดแล้วก็แบ่ง
เนาะทอเอาหมดแล้วแบ่งกันเนาะมันสบาย
มืออ่อน
เต็มบ่
พอดีเต็มถุงยางนะ100,000เป็นเงินไทยกะ200
200 ปลาย
แล้ว
ร้อยปลายเนาะ
เเถาะขึ้นไปขึ้นมาค่อยเอาถุงยางนี่
เงินลงกะ เออ มันยังอันนั้นได้ใช่ปั่นดีง่ายเด้
ร้อยปลายเปล่า
แล้วก็100,000มันกะ100กะแม่น60ปลายว่าเดี๋ยวนี้
บ่55เดี๋ยว
ลงแล้วนะ
เงินมันลงเลยเนาะ เมื่อเอ็นเลยกินเอง
จักมันเพมันแก้วนี่มันต้มซื้อหม้อนึงหั่นแล้วหม้อแกงหั่น
ไปต้มได้มันเยอะมากเพเราได้
บ่ได้มาแล้วมันจะกิน ของหมดพุทธกินเด็ก
โอ้
ปั่นเดี๋ยวแล้วทุกคนเลยกินกัน โอ้ได้ชมหมูพ่อบ่
สมูพร้อม
นะ
ปันเช้าก็
ตอนนี้ก็จะได้หาให้จูกินก่อนทุกคนเลย
เดี๋ยวมัน
ปั่นเดี๋ยวแล้วล่ำนี่ เครื่องท้องมันนะ พุงมัน
ช่วยไหม
จะช่อยป่ะ เฮ็ดมาเพคือเก้า
มาเพสุดเก่าสุดเดิม แล้ว ล็อก
อันนี้มาเฮอจะชอนเพิ่นซอยทุกคนเลย ซอยเฮ็ดมาเพคือเก้า เพราะว่ามาเพนี่แซ่บได้
ไม่ได้กินแต่หึงแล้วเนาะ
แบบโง่แบบเพลนี่สลาย คอยสิได้เฮ็ดมาเพเอาทุกคนเลย ซอยจุซอยจุก็แซ่บอยู่เพราะว่าจะสอนเพิ่นกินนำไม่ได้นะ
คอยบ่ได้มากินแบบนั้นได้ อันนี้กับคู่
มา ซอยชีนทุกคนเลยเราจะสอนเพื่อเป็นคนซอย สีมือจะสอนเพื่อคือก้าวเพราะว่าอยู่เฮินเด้ถ้าว่าอยู่ป่านี่สีมือคอยทุกคนเลย กับเป็นเดวเฮ็ดกินนะ
เอาแต่สีงามๆเนาะอันนี้
เฮ็ดแซ่บๆเลยวันนี้เด้อ
โอ้ยเซฟโซนนะบ่ย่าน เอาเลยกี่ลายต้องเอา โง่ก็พอดีกินเนาะ
โง่พอดีกินทุกคนเลย
ไม่ได้ตัวใหญ่
บ่ใหญ่ปานใดประมาณน้องนึงเนาะ ได้น้องนึงนะ
น้องนึงปานโง่ ทรงนี้กินอาหารดุ
มาซอยตับมันแบบเครื่องท้องไปเลยแหละทุกคนเลย
ตับหวาน
เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ มา กินมาเพมา ชิงโง่ได้ไปนี่ไร พอหน้าประชิวเพิ่นมา เอาเพิ่นนี่ มาเอาเพิ่นนี่
กินโง่
มากินชิงโง่ป่ะมา กำลังเฮ็ดจ้ะ
เจ้ามีเงินซื้อก็จะมากินน้ำเดี๋ยวนี้นะ
พอมีเด้พอได้อยู่พอได้กินอยู่
กินน้ำเจ้าได้ขอกินน้ำเจ้าได้คอยมีเงินนะ
พอหน้าประชิวเพิ่นหากมา
สบายดีสบายดี
กำลังเฮ็ด
พ่อ
มาเพ
สาวบัลเลอร์นี่
ลองสีมือนี่เครื่องท้องมันนะได้น้อยแต่ว่าปันเดียวรอบที่สองอ่ะ เครื่องท้องมันได้น้อยเนาะ
ได้พาไปชิวเพิ่นเมื่อละทุกคนเลยไม่ทานกินข้าวนำเพิ่นพาอยู่ไปแปลงรถจักรได้แบบนี้
อ้าว อันนี้นะเครื่องท้องมันนี่แซ่บเลย ช่วยเนี้ยอันนี้ช่วยตัวเนี้ย ชิ้นมันอันเนี้ยชิ้นสันมัน ที่เหลือก็ต้มเนาะต้มไว้ เนี่ย ลงเล่นแล้วคันทวนไม่ได้กินข้าว มาเอาชิ้นหมูก็ลงเล่น
ตอนนี้จะสอนเพื่อซอยชีแล้วทุกคนเลย ว่าชีไปหาเด็ดพักก่อนไปนี่ชีได้ไปหาขอพักนำเขาปะหมี่เพื่อแหละ มาใส่มาเพทุกคนเลย เอ็ดเพื่อนนี้
ต้มบอน
ต้มบอนโอ้ ต้มบอนทั้งหมู <laughs> มันก็กินเนาะบอนนี่ก็เนาะ
กินละ มันกินได้เริ่มไม่มีท
<laughs> เชื่อผักปะหมี่นี่ ตอนนี้มาเด็ดผักก็ทุกคนเลย หอมแปร ตอนนี้ก็ถือว่าเด็ดผักก็มาฮอดเฮินแล้วทุกคนเลย ว่าสิไปหาเด็ดผักโบกกันมันนี่ ได้แต่ผักหอมแปร หาผักก็จะไม่ได้มือโป้งเลยทุกคนเลยผักก็ได้ เด็ดตลอด
ได้แกงยังเล่ามันอยู่ไหน
ซอยแล้วแล้วก็ทาแต่ เบอร์พักบ่เอ้าล้างไหม
เอาแค่แล้ว
ล้างแล้วซอย
เพได้ซะ
เพดิโคแล้วบ่
โอเคอยู่
ยัง อ่ะโคไป ตอนนี้สะสอนเพิ่นสิได้มาตามมาคิดทุกคนได้จีแล้วแล้วก็ มาต่ำสิได้หาปรุงเครื่องสิได้หากินข้าวทุกคนเลย
เทก็เย็นแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ พอแล้วเริ่มเอาซดเพื่อจะสิเอาในสด
ตอนนี้สะสอนเพิ่นมาซอยพักทุกคนเลย
ผักกระกำอยู่
เพิ่นเป็นแม่โคได้มั้ยนี่
ผักโบหอมเมื่อวานมื้อซื่อนี้เจ้าเป็นแล้วมื้อนี้เขาเป็นแท้
เออ เป็นได้เป็น
รอบนี้บ่พักหลายอยู่เนาะ มันค่อยซอยพักนะไม่ได้พักแต่เจ้าลงท้ายจะพัก
เดี๋ยวยำมันถึงมือ
ไป ซอยเบอร์พักแล้วละเดี๋ยวมาพีไว้ก่อน ใส่เกลือเป็นโน่คนเนาะตอนมานี่นะ ใส่หลายมันเข้ม มาไวหึงเติบ
เจอมันพอดีไร
ดีแล้ว
ได้ อ่ะใส่พีมันทุกคนเลย
พีก็เย็นแล้ว
หวาดเลย
ชิมเทๆเอาขี้มาถาพอเว้านะ
มาเฮไว้เฮอเกือบเป็นโนเปื่อยเฮอมันซึมข้างในขล้นแล้วไหม
มาไว้ซีมหึงก่อนขล่น เพราะมันเท่าเนื้อเท่าหนังก็ยังปรุงเคืองนะ
อารมณ์นะผักไปเลยนะขมัยไปเลยนะห้ำเลยนะ กินข้าวได้นี่
อย่า
กินข้าวแห้งละกินมดอยู่บ่หลายแค่นี้นะ
โคนำดิ ปรุงเครื่องเลยกับปรุง
โคทำเนาะ
ซื้อเข้ามา อ่ะมือพัก
ลงเลยกินข้าวละ กินข้าวแล้วทุกคนเลย ข้าวเช้าถ้าเรากินเลยนี่จะประมาณนี้10 โมงละ
มาคิด ลืม โอ้โหสีเพชรหรือบ่ หลวงพ่อว่าหน้าตามันคือขาวแท้ ลืมมาคิด นี่ สีเพชรกะกัด ถ้ามาคิดเอา ก็หลายเติบได้เนาะถ้ามากินคาบเดียวก็เมิดพอ ยังเลย
อัน โคก็มีทุกคนเลยโคยานสาวใส่น้อยเพิ่นเยอะนำ หลายเติบเนาะ เกโทยเลยเนาะ
เอาโคแน่ดิ
โอ้คักเลยทุกคนเลยกินแบบนี้นะ
แซ่บเด้อ สีมือค่อยเด้อ
สีมือจะสอนมันแซ่บเลย นี่ทุกคน คักคัก
สิ
ตอนนี้ก็ถือว่าในอยู่ในกินกันแล้วทุกคนเลยมากินข้าวเทงข้าวเช้ามานี่นะ
ข้าวเช้าคือข้าวเทง
ข้าวเช้ากับข้าวเทงน้ำเดียวเลยทุกคนเลย กินข้าวกับสะสอนสองคนเพราะว่าเขาพอเท้าไม่เท้าเพิ่น
ค่ะ กินอิ่มนะ
กินอิ่มแล้วเขาเอากินน้ำลังเขายังสิขึ้นมากินน้ำลังทุกคนเลยปลาไข่เชิง กินข้าวมาเพทุกคนเลย มีผักกระพูแน่ห่อ
รถเยอะรถละ อ๋อ แค่
กินน้ำอีกทุกคนเลย ก็จะได้หาพักผ่อนนะถือว่า วันนี้นะโอ้ยได้อาหารดีอีกคือเก่าทุกคนเลยไม่ได้ออกไปเชื่อดอกเพราะว่า เขาเจ้าคาโง่อยู่ในบ้านนี่ทุกคนเลยตกพูดขายแล้วก็เลยไปซื้อเอา พูดละ200,000เอาเดียวกับมัน แม่น้องแตนเพิ่นคนละแสนแล้วกลับมาปันเดียวทุกคนเลยนะสำหรับคลิปนี้กะเฮากะที่ได้ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอขอบคุณกับใจที่ทุกคน ที่เข้ามาติดตามและก็รับชม